รู้ไหมคะว่าทำไมคนจีนธรรมดาถึงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้แม้มีรายได้ปานกลาง คำตอบคือหลักสมดุล สาม ส่วน เคล็ดลับการเงินโบราณที่ใช้มาหลายพันปี หลักการนี้ง่ายมาก แบ่งเงินลงทุนเป็น สาม ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ หนึ่ง ลงทุนในสินทรัพย์เติบโต เช่น หุ้นหรือกองทุนที่มีโอกาสงอกเงยในระยะยาว ส่วนที่สอง ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เช่น กองทุนที่ให้ทั้งรายได้และมูลค่าเพิ่ม ส่วนที่สาม ลงทุนในสินทรัพย์มั่นคงที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น พันธบัตรหรือเงินฝากประจำ การจัดสรรแบบนี้ช่วยให้พอร์ตลงทุนของคุณเติบโตอย่างมั่นคง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร เริ่มจัดพอร์ตแบบสมดุล สาม ส่วนวันนี้ แม้มีเงินเริ่มต้นเพียงน้อยนิด กดติดตาม Happiness Success เพื่อเคล็ดลับการเงินแบบจีนเพิ่มเติมค่ะ